เส้นเสลภูมิเด้อพี่น้องครับยโสเสลภูมิครับ นี่ หญ้าข้างทางครับด้านขวามือครับ ตะข้องนี่ครับ บ่มีน้ำเด้อแต่ว่าหญ้าหลายแห้งครับ ไปไกลไปไกลมาเส้นนี้ครับเอาเครื่องตัดหญ้ามานำพี่น้องอย่าลืมเด้ออันนี้บ่าวตึ๋งว่าเสียวมาอยู่ ลืมหมดขึ้นรถมาแล้วครับ มื้อนี้มาส่งงัวเสลภูมิครับ จังหวัดร้อยเอ็ดแม่ลูกหนึ่งโคมครับว่าเสียวเครื่องตัดหญ้ามานำครับปสิมาแล้วลืมซ้ำอู้สิได้แห้ง พลาดแล้วครับมื้อนี้พลาดแล้ว หญ้าหลายอีหลีครับนี่ ตะข้องนี่ขวามือนี่ครับโอ้ยข้องใหญ่ๆหญ้าหลายๆ อ่าพี่น้องไกลไปไกลมาครับมาตัดเอาครับมาตัดเอา ทางหลวงนี่ครับทางหลวงนี่ หลายแห้งครับเส้นนี้หลายแห้ง ยโสเสลภูมินี่หลายแห้งครับ ไปครับ อ่าหอดจอดถึงครับพี่น้องครับบ้านทรายขาวครับตำบลหน้าเมือง อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ส่งงัวแม่ลูกสีมุมหมักตาล ไว้เขาคอก ลูกได้เส้าซีมือพอดี ลูกหุดตันได้เส้าซีมือแล้ว เอามาใส่หญ้าครับ หญ้ากำลังหลาย อ้วนแท้แน่นอนแล้วบัดนี้ งัวยังสดงัวยังสด งัวยังสดครับงัวยังสด เพิ่งลูกสองเองตัวนี้ โอ้ยหญ้า มาเที่ยวนี้หญ้าหลายแห้ง มาเที่ยวนี้หญ้าหลายแห้ง ใส่ละหมูเพิ่นพี่
อยู่ฝั่งโน้นจะคลอดแล้วใกล้แล้ว
อ๋อ
อันนี้มันคอกที่พี่เคยเลี้ยงมาก่อนนะ
อ๋อ แต่ก่อนเป็นลงนั่นเนาะหน้าอยู่ฝั่งโน้น นี่ วันแท้บ่บัดนี้ เอากิน
เดี๋ยวเอาเชือกมาต่อ อันนี้ลูกมันเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสี่วัน
อืม
เพิ่งได้ยี่สิบสี่วันนับมาแล้ว หยุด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 
โอ้โอ้โอ้
ฉีดยาให้แล้วช่วงเช้า
โอเคครับ
ปุ่นลูกกำลังอ้วน
กินเลยมาอีกแล้วโอ้ลูก
ยันยานเลยหยุด <laughs> ว่าเพิ่นไปออกคอกใหม่ผมขังคอกมาตลอดเด้
อ๋อ
ออกคอกมากกะหาวแน่บัดนี้
เสียวจังเสียวนี่
อ่าเอาเชือกมาต่อ เดี๋ยวพี่เพิ่นไปเอาเชือกมาต่อก่อนครับ มาพ่อหญ้าลาวขนาดเลย เขาพิษซอยขึ้นเทิงโรงพยาบาล มันพาตรงไปหัน ผมผมก็ว่าผมจำได้อยู่นะซอยข้างโรงพยาบาล <laughs> มันขึ้นถึงซอยเทิง ออกจากโรงพยาบาลมาก็ไม่ไกล อุ้ยหาวขนาดหาวขนาด อ้าวได้มาอยู่หม่องดีรอบก่อนมาส่งห้องพ่อว่านครับตัวนี้ห้องบ่าวตึงครับ รอบก่อนห้องพ่อว่านกับมานี่แหละ บ้านทรายขาว
อย่าไปไกลนะอย่าไปไกลนะ ปลูกหญ้าหวานไว้นี่ เพราะว่ามันมีงัวเยอะงัวมันเข้ามาเยอะ
หยุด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 
เสียวเสียว
หูหูอยู่
ข้างนี้เป็นลำปี
เชื่องอยู่แม่นบ่ครับ
ใช่พี่เสียวจังเลยนี่ ข้างคอกนี้
โอ้
เพราะตัวที่แล้วไปก็เป็นอยู่นะ
ทางบ้านผมยังไม่เป็นอยู่
เนาะทางนี้เป็นแล้วเนี่ย งั้นว่าข้องไหนเคยเป็นมันก็จะเป็นบ่อยนั้น
ครับ ถ้ามีวัคซีนก็มาฉีดไว้แล้ว
มันแมงเยอะ
แข็งแรงอยู่ดอกงัวไทย โอ้ยเล็บยาดีขนาด นี่ก็หาวดีขนาดพุ่นนะ โดดดงดง เพิ่งได้ออกคอกครับเพิ่งได้ออกคอก บรรยากาศช่วงเช้าๆ
รู้
ที่พามาเบิงไผว่าท่านมีโตซื้อครับ นี่ครับเบิงเอาครับ วันศุกร์ตัวมื้อนี้ลาวเด้อพี่น้องนี่ ลองเสียงเบิง ถ้าหมาน พี่ทำงานอยู่โรงใหม่ติ
ใช่
ใกล้บ้านดีตัว หยุด
เว้ย
หยุดระวังเด้
พี่พี่ก็รอลงสีเนี่ยเสร็จนี้
โอ้
แล้วแฟนพี่ว่า ทำงานแล้วจะซื้อทำไมซื้อไปงั้นแหละ
เออ <laughs> พอได้เลี้ยงดิ
ใช่
พอได้เลี้ยง
มานี่มานี่มานี่ เอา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 
ชุบชุบชุบ ยังวันได้ซื้อมั้ง
มันเป็นอะไรแมงวันทองอ่ะ
บ่มีเดือกบ่
มีมีแมงวันทองด้วยนะ ไอ้เป็นมันคล้ายๆแมงวันทองนั่นแหละเนี่ยกัดมันเนี่ย
อืม
มันดงเยอะไงต้นไม้เยอะ
กินก่อนกินก่อน หยุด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 
อ๋อ
หยุดหยุดหยุด
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ ลูกชายเราชอบนี่ดูเมื่อคืนนี้
อ๋อ
อ๋อไอ้วันแม่หนูชอบ
ตัวนี้บ่
ใช่แม่หนูชอบตัวนี้โอเคเลยตัว
<laughs> เป็นตัวเมียอย่างดี สดๆเลย
เดี๋ยวล้ม
ตอนนี้เหลือกี่ตัวครับ
ไม่เหลือละ
หมดเลย
พี่ปล่อยหมดเลย
โอ้ไม่เอาวัวท้องมาสักตัว ตัวคู่กันน่ะ
โอ้ย
เชื่องเหมือนกันดิ
กลัวมันไม่ไหวไง
มันเชื่องเหมือนกันดิ
กลัวมันเดี๋ยวเผื่อถ้าได้ทำงานแล้วมันจะไม่ไหวนั่น
อ๋อ เท่านี้ก็พอดีเลี้ยงเนาะ
ใช่
พอดีแรงพอดีเลี้ยง
ใช่นั่น
เอาอยู่นี่ละอีหลาอยู่นี่ละ
อยู่นี่แหละตามตูด
อยู่มองดีแล้วอยู่มองดีแล้วไปเปลี่ยนที่
มา
ที่นี่แมงหลาย แมงเยอะ
นี่มาทางนี้ทางนี้
แมงเยอะ
มันเยอะ
ไปที่โล่งๆก่อน ถ้าถ้ามันแดดมันก็สิไข่อยู่ผมว่า
ใช่
อันนี้มันไม่แดด ฝนเริ่มเข้าแล้วไปไปไป เชื่อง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  ไปไปเปลี่ยนสถานที่